สวัสดีครับพอดีตอนเช้านะครับ พา น้องบีบอยกับน้องจีเกิลนะครับ ออกมา รับประทาน breakfast นะครับอาหารยามเช้านะครับ แล้วก็ ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านเลยนะครับ นึกก่อนนี้ไม่ออกครับว่า ซักผ้าอยู่ผ้ามัน มันหลายวันครับ น้ำก็ไม่ได้อาบนะครับ เอ่อ มาคิดขึ้นได้ว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่เปลี่ยนรูป นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ ดู ไปดูเลยดีกว่านะครับ ที่ขาวน้องบีบอยนะครับ ที่เทาน้องจีเกิลไปดูกันดีกว่า พอดีว่าเพิ่งทดลองทำเพจ Facebook นะครับ นี่เข้าไปดูในเพจกันดีกว่า นี่นะครับ ภาพ นี่ครับผมจะเปลี่ยนรูปนี้นะครับแต่ว่า นี่ครับ เพิ่งจะเปลี่ยนไปเอา นี่ครับ กลับไปกลับมา ทีนี้ มันผมว่าตัวหนังสือมันไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับพอดี นึกขึ้นได้ครับเมื่อกี้ไม่ได้อัดคลิปให้ดู ไป เข้าไปที่ KINEMASTER กันดีกว่าครับ นี่นะครับรถวิ่งทำไมวะเนี่ย นี่นะครับ KINEMASTER นะครับสร้างใหม่นะครับ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่หนึ่งหนึ่งนี่นี่นะครับ โอเคผมเลือกรูปก่อนนะครับนี่ว่าผมทำไปไหนไงนะครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมเลือกรูปก่อนนะครับแป๊บนะครับป้องปกปิดความลับนิดนึง นี่นะครับเอารูปนี้นะครับ สมัยที่ยังเป็น หนุ่มๆนะครับนี่ <laughs> โอเคเลยนะครับ ต่อไปก็ ผมว่าขอบมันไม่ค่อยตรงนะครับผมทำการ ขยับมันหน่อยนะครับนี่ขยับมัน ป้องกันมันครับ ขยับมัน อ๋อขยายครับ ขยาย เออ อันนี้จะสวยกว่ารูปใน Facebook นะครับ เพราะว่า Facebook นี่ไม่ได้ตัดต่อเลยครับเอ่อขึ้นเลยแต่วันนี้ นี่ แต่งรูปหน่อย โอเคประมาณนี้นะครับ อืมให้มันกลางกลางจอหน่อย เออนี่นะครับ เฮ้ต่อไปนะครับพอดีเมื่อกี้มีสัญญาณรบกวนมาแล้วครับ เข้าไปหมดแล้วโอเคครับต่อไปใส่นะครับ เมื่อสักครู่นะครับคำว่าอ่า YouTube เนาะ อ่าผม YouTube Channel เลยดีกว่าเนาะดีกว่าเปลี่ยนเลยนะครับ อ่าเป็น อืมไม่ได้ตัวมัน YouTube นะครับเอาทีละตัวดีกว่าเนาะ อ่าเดี๋ยวนี่ขยายนี่อันนี้มันหนึ่งหนึ่งนะครับมันจะใหญ่โตหน่อย YouTube เป็นตัวอักษรนะครับ บอกแล้วผมใช้ Noto Noto Serif ตัวนี้ไม่ใช่ Noto Serif Bold Italic เออแต่ว่าอันนี้ผมดีใช้ตัวเล็กนะครับว่า ตัวนี้เราจะไม่เน้นนะครับมันจะเป็น ขึ้นไปประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปรับใหม่ทีหลัง สีโปรดหมดแล้วครับสี แดงนะครับแล้วก็ขอบเหลืองนี่คือสีโปรดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อสามสิบห้า สามห้าสามห้าแล้วกันโอเคครับสามห้า สามห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไป เออใส่เงาหน่อยดีกว่าเนาะผมเป็นโรคติดเงามาตั้งแต่ คลิปห้าคลิปที่แล้วนะครับ ติดเงานะครับเงาสี ซุมบลูนะครับนี่ ใส่เงาหน่อย เงาประมาณนี้ โอเค ทีนี้ เราจะทำแค่รูปภาพแล้วเราไม่ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่า เราจะทำรูปปกโปรไฟล์นะครับ ไม่ต้องไปเน้น ฉากเข้าฉากออกเขามันไม่จำเป็นครับอารมณ์เน้นสีสันครับว่าเนี่ยนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ถ้าเราจะทำตัวอื่นแบบที่เราไม่ต้อง ใช้สมองเลยนะครับ หมายถึงว่าไม่ต้องคิดทำใหม่ทำทำเดิมมันน่าเบื่อนะครับทำนี้ครับ โดยการ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนโอเคมันจะเท่ากันนะครับ มันเท่ากัน นี่ครับกดที่ปั๊บเข้าไปแล้วก็นี่ครับ คัดลอกหรือ copy นี่ นะง่ายไหมเอาอันนี้อันนี้ที่หนึ่งนะอันที่สอง อันที่สองนะครับเปลี่ยนนะครับเป็น ชื่อ channel นะครับ ชื่อ channel โอ้ยูทูบเบอร์ เออเฮ้ยเฮ้ยเป็นยูทูบเบอร์ดีกว่านะผมว่านะนี่เฮ้ย เออเจ้าเจ้าเจ้าตัวนี้ตัวนี้โอเค ยูทูบเบอร์นะครับเดี๋ยวเอา YouTube ลงมานะครับ ลงมา เป็นยูทูบเบอร์เอ้ยเท่เว้ยเท่เว้ย <laughs> เออเท่เท่เท่ อ่ายูทูบเบอร์ต้องมาริโอนะอยู่ตรงกลางจอเลยนะครับนี่ให้มันขึ้นบวกนะครับนี่บวกนี่แดง อ่าเปลี่ยนนะครับชื่อช่องของเรานะครับ ชื่อช่องมาริโอนะครับ GTO นี่ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น serif เล็กใช่ไหมครับเดี๋ยวนะครับ อ่า ให้มัน กลัวมันจะตกขอบนะครับ เป็น serif เล็กใช่ไหมครับ Noto Serif นี่เราเราใช้ Noto Serif ใหญ่เลยนี่ ครับเห็นไหมขนาดจะผิดกันไหมครับ Noto Serif ใหญ่มันจะใหญ่กว่านี่ครับมันจะหนาแน่นกว่าแล้วก็ผมนี้ผมจะเพิ่ม เอ่อเดี๋ยวเพิ่มเลยวะ อ๋อพวกนี้อันนี้ขบวนสามห้านะครับ นี่เพิ่มเป็น เต็มเลยเหรอ เต็มเลยเหรออ่ะเต็มลองก่อนนะครับ เอต่อไปก็ โอเคครับ ตัวนี้นะครับยูทูบเบอร์นี่ copy มันครับพี่น้อง <laughs> เราจะได้ไม่ต้องทำใหม่เห็นไหมครับนี่ อ่าตัวนี้เริ่มมานะครับ อ่าตัวนี้เล็กหน่อยเล็กหน่อย โอเค นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นคำว่า channel นะครับ C H A นี่ channel นะครับนี่ปั๊บเห็นไหมครับ ตัวตัวสือตั้งแต่เพราะเราเราล็อกไว้แล้วทำหมดแล้วเห็นไหมครับ นี่ไม่ต้องไปทำใหม่เลยไม่เสียเวลาด้วยเจ็ดนาทีก็ไปแล้วพูดมากชี้หาย เออ เออประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการ ผมว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวดูก่อน เอ่อ แม่ตัวนี้มันหล่อจริงนะ เออมาหน่อยนึง เอ่อปิดคิ้วหน่อย นี่ แนวก็ปิดปากหน่อย โอเคน่าจะประมาณนี้ โอเคต่อไปก็นี่ครับทำการกดที่นี่ปั๊บเข้าไปแล้วก็ จับภาพและบันทึกนี่ capture and อะไรวะ record เออนี่ทีนี้ ด้วยความช่ำชองเชี่ยวชาญชำนาญและบวกกับขี้เกียจนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนรูปแต่ว่า เราจะใช้อันเดิมหมดทำไมครับนะครับ ผมพอกับผมปกปิดความลับนะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเอารูปนี้ดีกว่านะครับได้เงินได้ทองนะครับนี่ตรงนี้ปั๊บเข้าไปครับ อยู่ข้างหน้านะครับ ให้อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันนี้เราทำไม่แนว อุ้ยที่เราทำไม่ได้อยู่ข้างหลังนะครับอันนี้รูปใหม่เราอยู่ข้างหน้าปั๊บแล้วทำไงกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องเออเดี๋ยวอันนี้ crop ก่อนนะครับเดี๋ยว ลืม crop เอ่อเขาเรียกว่าอะไร crop หรือเปล่าไม่รู้ขยายรูปอะไรพวกนี้นะครับนี่ให้มันใหญ่น้อย นี่ครับ แอบมีเงินติดมันด้วยเห็นไหมเห็นไหม เออ อันนี้เป็นงาน ยกช่อฟ้าโบสถวัดเขามะกรูดนะครับผมเคยไปช่วยงานอยู่ นะครับไปนั่งผมน้ำมนต์ครับ เป็นเกจินะครับตอนนี้พระกินจุไปแล้วนะครับเมื่อก่อนพระเกจินะครับโอเค <laughs> ตลกนะครับตลกตลกเฮ้ยตลกนะครับต่อไป เราได้รูปได้ตำแหน่งแล้วนะครับทีนี้เราทำไงนี่ครับ กดที่รูปเก่าของเราป๊าบเข้าไป ลบแหม่มโลด นี่ ครับทีนี้ ตัวหนังสือ นะครับ นี่ อ่าเนี่ยย่อมันเลยดีกว่า นี่มองอย่างนี้ครับ เลื่อนมันเข้ามา ปั๊บปึ๊กกดค้างแล้วก็เลื่อนให้สุด กดค้างเลื่อนให้สุดโอเค แอบมาแล้วเห็นไหมครับ เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปแล้วนี่ทีนี้เราก็ทำการ ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเราถ่ายรูปเนาะเราไม่ได้เล่นกราฟิกเราไม่ได้เล่นวิดีโอนะครับ เท่ากันโอเค ก็ผมว่าหัวผมชนเพดานอ่ะเดี๋ยวนะ หัวชนเพดานเจ็บกระบาลนะเนี่ยเดี๋ยวเอาหัวลงหน่อย หัวลงมา โอ้มันสุดขอบจอเลยนี่หว่าเนาะ เออ อืมน่าจะประมาณนี้ โอเค แอบยูทูบเบอร์ Mario GTO Channel <laughs> โอเคครับ ทำการ จับภาพนะครับปั๊บ ตอนนี้รูปก็จะลงเครื่องไปแล้วนะครับต่อไปก็ อันนี้ไม่เปลี่ยนแล้วเพราะว่ารูปอยู่ในเครื่องแล้วแล้วก็ลบทิ้งได้เลย ปั๊บ นี่ <laughs> ต่อไปเดี๋ยวเข้าไปดูที่ Facebook นะครับพอดก่อน โอ้ยเย่มาแล้วนะครับนี่นะครับที่เพจที่ Facebook นะครับ นี่ผมกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ปั๊บเข้าไปเอ้าตะแคงข้าง เอ่อรูปโปรไฟล์ใหม่นะครับ รูปใหม่นี่ อะไรขึ้นมาบานเบอร์เลยนะครับ เอารูปใหม่นี่รูปนี้ครับ อันนี้รูปเก่านะครับนี่รูปใหม่ที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ เรียบร้อยปั๊บเข้าไป มา บันทึกนะครับ อืมตะแคงตะแคง เอ่อเดี๋ยวนะครับออกก่อนออกก่อน ครับ เข้าไปใหม่นะครับแมป มันโอ้ยเว้ย เดี๋ยวนะมันเพิ่งจะอัพโอ้ผมลืมไปว่าตัวนี้เนี่ยมันแค่สองเมกะไบต์นะครับสองเมกเน็ตของวาดูคอนะครับ เน็ตของ True นี่มันสิบเมกนะครับมันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวดิ เออผมว่ามันก็ใหญ่ขึ้นนะเห็นไหม อ่าตรงนี้มันใหญ่ขึ้นโอเคครับ นี่คือวิธีการ ทำปกนะครับโดยใช้ KINEMASTER นะครับ ก็ตอนนี้ เพิ่งจะสร้างเพจของ Facebook นะครับก็ ช่วยมากด ถูกใจให้หน่อยนะครับที่นะครับเพจนี้เพจ Facebook นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ